ไก่ทอดมะแขว่น อำเภอบ่อเกลือตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดน่าน อากาศโดยทั่วไปเย็นสบายตลอดทั้งปี เนื่องจากมีลมภูเขาและลมหุบเขา คำว่าบ่อเกลือมาจากบ่อเกลือสินเธาว์ที่เป็นแหล่งกำเนิดของเกลือสินเธาว์ เกลือภูเขาคุณภาพดีจากทางเหนือ มีประวัติการส่งออกค้าขายกับมณฑลต่างๆในประเทศจีนมาเป็นเวลานาน มะแขว่นเป็นเครื่องเทศที่ใช้กันอย่างแพร่หลายตั้งแต่ภาคเหนือของไทยขึ้นไปจนถึงตอนใต้ของจีน สมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เมืองน่านส่งมะแขว่นเป็นเครื่องบรรณาการให้ราชสำนักด้วย ปัจจุบันแหล่งปลูกมะแขว่นที่สำคัญคือ พื้นที่อำเภอนาหมื่นและอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน เมนูไก่ทอดมะแขว่นได้รับความนิยมจนกลายเป็นอาหารยอดนิยมประจำเมืองน่าน นอกจากนี้มะแขว่นยังใช้เป็นเครื่องปรุงในส่วนผสมต่างๆ เช่น ลาบ ลู่ น้ำพริก แกงแค ชาวภาคเหนือจึงนิยมใช้แทนพริกไทยดำ โดยนำเมล็ดไปคั่วไฟอ่อนๆ พอให้มีกลิ่นหอม โขลกให้แตกแล้วนำมาปรุงอาหาร วัตถุดิบหลัก เนื้อไก่ มะแขว่น กระเทียม รากผักชี พริกไทย แป้งทอดกรอบ เกลือ และผงปรุงรส วิธีการทำไก่ทอดมะแขว่น โขลกมะแขว่นให้พอแตก แล้วใส่ถ้วยแยกไว้ นำกระเทียม รากผักชี และพริกไทยโขลกให้เข้ากัน นำไก่ที่เตรียมไว้ใส่มะแขว่น และใส่สามเกลอลงไป แล้วปรุงรสด้วยเกลือ หมักไว้สักพักหนึ่ง ตั้งเตาและใส่น้ำมันลงไป รอจนน้ำมันร้อน จึงนำไก่ที่หมักไว้มาทอดจนสุก จากนั้นนำขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันแล้วจัดเสิร์ฟ ประโยชน์ของพืชสมุนไพร อาหารท้องถิ่นประจำเมืองน่านไก่ทอดมะแขว่น เป็นไก่ทอดที่ผ่านกระบวนการหมักด้วยเกลือมะแขว่น หมักจนเข้าเนื้อจึงนำไปทอด นิยมรับประทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆ มะแขว่นคือเครื่องเทศที่คนภาคเหนือนำมาใช้ปรุงอาหาร และนิยมใช้คลุกเคล้าหมักกับเนื้อสัตว์เพื่อดับกลิ่นคาว ชูรสชาติให้เผ็ดร้อนแต่ไม่ชาลิ้นเหมือนหม่าล่า นอกจากนี้ยังเพิ่มกลิ่นหอมชวนรับประทานอย่างเป็นเอกลักษณ์ มะแขว่นเป็นยาบำรุงกำลัง บำรุงธาตุ แก้อาการธาตุพิการ ขับลมในลำไส้